สวัสดีค่ะ วันนี้ WANIDA Channel พามาดูงานที่ อำเภอสตึกงาน เก้าพัน คิวของเรานะคะ ตอนนี้กำลังใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ เหลือดินอยู่ประมาณแค่นี้แล้วค่ะ เราก็จะเริ่มตกแต่ง ตรงคันดินแล้วนะคะ ดินทั้งหมดเราเอาไปให้กับ ที่วัดนะคะ เป็นที่สาธารณะนะคะ ใกล้ความเป็นจริงแล้วเนาะ หลังจากที่จะต้อง ผ่าพายุมาหลายลูกนะคะ ช่วงนี้แดดกำลังดี เราคาดการณ์ว่าอีกสามวันนะคะ เราเสร็จ แต่ในความเป็นจริงเราอยากจะเสร็จภายในสองวันนี้นะคะ แต่ก็ต้องมีการตกแต่ง คันดินตกแต่งข้างในอะไรด้วยนะคะ เราก็เลยกะประมาณการไว้สามวัน อือฮึ เพราะทีมงานของเราก็จะมีอีก สามหมื่น คิวนะคะ ที่จะต้องไปดำเนินการต่อ แต่ไม่รู้เราจะได้งานนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมีคลิป คลิปสำหรับงานที่เราไปดูนะคะ สามหมื่น คิว ว่า ทีมงานเราจะโอเคไหม จะไปไหมนะคะ เช้าๆนะคะ วันนี้แดดดีมาก อ่า เจ้า พี ซี หนึ่งสองศูนย์ รุ่นหก ลงงานเป็นคันแรกเลย โดยมีคนขับรูปหล่อใจดีนะคะ พี่เฉียบ พี่เฉียบใจดีใจเย็นนะคะ รับทำโคกหนองนาโมเดลด้วยนะคะ รถคันนี้ ดูที่บูมของเขา เอ้ย ดูที่มือของเขานะคะ เป็นมือ ที่บุ้งกีเป็นบุ้งกีที่สำหรับ ทำขุดคลองได้สวยงามนะคะ แต่งคันดิน แต่งสระ แต่งโคกหนองหนองนาโมเดลนะคะ ใส่ไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้เป็น เป็น เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ที่แต่งเสร็จ น่าจะเป็นหนึ่งในสามของงานเนาะของคันดิน โอ้พี่เฉียบนี่แต่งได้งามจริงๆนะ อ่ะ เราเดินไปดูฝั่งนู้นดีกว่า อันนี้เป็นอีกมุมด้านหนึ่งนะคะ ที่เรามายืน อืม พองานก็จะเสร็จเนาะ ฝนฟ้าอากาศดีมากๆ อืม ดินเยอะมากๆเลย โอเคค่ะ ชมเจ้า พี ซี หนึ่งสองศูนย์ รุ่นหกทำงานกันก่อนนะคะ โอ้ ข้าวกำลังงอกสวยพอดีเลย น้ำนี่เป็นน้ำซึม เอ่อ ซึมจากผิวดิน ขึ้นมานะนี่ อืม อ่า หนึ่ง เอ่อ เจ้า พี ซี โคมาซู หนึ่งสองแปด ยู เอส สอง อี ก็ลงมาด้วยแล้ว มาเล่นดินมันแล้ว ดูวิธีการทำงานของรถแมคโคร รุ่น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ ของโคมัสุกันนะคะ ตัวนี้เราทำพญานาคกั้นน้ำเอาไว้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเรามีความ เอ่อ ถ้าเราทำงานเสร็จเมื่อไหร่นะคะ เราจะเอานำ เอ่อ งานสำเร็จเอามาให้รับชมกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ WANIDA Channel ขอบคุณที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกด กระดิ่งและ Subscribe ให้กับทางเราเพื่อให้กำลังใจด้วยนะคะ สวัสดี